สวัสดีครับ วันนี้ผม KewTrumpet นะครับผมวันนี้มีทั้งน้องๆนะครับทั้งน้องๆแล้วก็เพื่อนๆคนที่เพิ่งจะเล่นทรัมเป็ตใหม่แล้วก็หรือว่าเล่นทรัมเป็ตมาสักพักแล้วแต่ว่าอยากจะหาแบบอุปกรณ์ที่แบบว่า ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะให้ว่าให้มันเราทรัมเป็ตเรามีสีสันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างกับอีกหนึ่งอย่างก็คือว่า ทรัมเป็ตเราเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ ค่อนข้างที่จะเสียงดังนะถ้าถ้าพูดก็พูดเนาะเสียงดังอาจจะแบบว่ามีปัญหาในการฝึกซ้อมอะไรเนี่ยครับอยากจะ ทำยังไงดีครับพี่ที่จะมี เครื่องที่จะแบบว่าลดเสียงได้วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับผม อุปกรณ์ที่เรียกว่า mute อุปกรณ์ที่ทำให้ทรัมเป็ต เปลี่ยนเสียงได้ก็เหมือนเอฟเฟกต์กีตาร์เป็นต้นนะครับดูกันครับอันที่หนึ่งนะครับผมอันที่หนึ่งคือ practice อันที่หนึ่งคือ practice mute นะครับผม practice mute หน้าตาเป็นไง practice ชื่อก็บอกอยู่แล้วก็คือฝึกซ้อมใช่ไหมครับเอาไว้ฝึกซ้อมนะครับเอาไว้เป็น mute ที่สำหรับฝึกซ้อมนะครับผมอ่านี่เลยนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดู นี่ครับ อ่าเป็น practice นะครับ practice ก็คือเอาไว้ฝึกนะอ่าเสียงมันจะเงียบๆเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผมอันนี้เปล่าๆนะถ้าเปล่าๆ เดี๋ยวเราจะใส่ practice mute เข้าไปนะวิธีการใส่ก็ นี่เอาแบบ เป่าไอเข้าไปนิดนึงนะมันจะได้อยู่แล้วก็บิดหนึ่งทีอ่านี่ครับ practice mute ฟังเสียงดูฟังเสียงดูนะครับ อ่าอันนี้คือ practice mute นะครับผมไม่ได้พี่ไม่ได้ไปทำอะไรกับไมค์นะอย่างเท่าเดิมแต่ว่าเสียงมันจะหายไปอ่าอันนี้คือ practice mute นะครับอันที่หนึ่ง อ่าเอาไว้ฝึกได้นะครับผมฝึกได้ นะต่อไปนะครับผม stage mute นะครับผมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้แต่ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าอันนี้คือ stage mute นะครับผมของ Dennis Wick ของยี่ห้อ Dennis Wick นะครับผม เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมหรอกแต่ว่าผมก็พูดยี่ห้อให้เขานะเออนะอ่า Stage Mute นะครับ อาจจะหน้าตาคล้ายๆกับ Practice Mute เมื่อกี้นะถ้าเกิดแบบว่าไปเห็นใน ช็อปออนไลน์แล้วแบบบางทีอาจจะแบบว่า ซื้อมาผิดนะแต่เสียงมันจะคนละเรื่องเลยนะเสียงอันนี้เป็นเสียงที่แบบว่าเล่นอะไรล่ะเล่น big band ก็ได้เล่น วงโยก็ได้นะ concert band ก็จะเวลาแบบในเพลงคอนเสิร์ตหรือว่าที่เขาจะมีโน้ตเขียนไว้ว่า Stage Mute อ่านี่แหละก็จะเป็นเสียงนี้แหละประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงดู อ่าอันนี้คือ Stage Mute นะครับผม Stage Mute อ่าต่อไปนะครับผมประเภท mute อีกหนึ่งประเภทนะครับผมที่นิยมใช้กันพอสมควรนะนิยมใช้กันแต่ว่าอันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของแต่ละคนนะลักษณะการทำงานนะครับผมนี่เรียกว่า cup mute นะครับ cup mute cup mute จะหน้าตาประมาณนี้อ่า cup mute จะถือให้ดูชัดๆอ่า cup mute จะหน้าตาประมาณนี้นะ cup mute นะครับผมอันนี้เป็นพลาสติกนะครับผม cup cup mute ยี่ห้อ Bach นะอันนี้ของ Bach นะครับ cup mute นิยมใช้ในงานประเภทไหนก็คืออ่าอย่างอย่างพี่เองพี่เล่นใน cocktail lounge อ่าเล่นในร้านอาหาร นะครับผมก็จะ เสียงหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเพลงก็แบบว่าเพลงอ่าเพลงแจ๊สเพลง standard แจ๊สอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะหรือว่าเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าค็อกเทลแจ๊สนะครับผมอ่าลองฟังดูดูก่อนนะครับผมถ้าเป็นเปล่าๆนะ เรามาถึง mute อีกประเภทหนึ่งนะครับผมประเภทที่น่าจะนิยมมากๆอีกหนึ่งประเภทแล้วกันสำหรับคนที่เล่น กลางคืนนะครับผมเล่นอันนี้คือ bubble นะครับผม bubble mute หรือบางยี่ห้อก็เขาจะเขียนว่า Harmon ใช่ไหม Harmon Harmon mute อ่ามันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นลักษณะมันจะเป็นแบบกลมๆแบบอ้วนๆอุ้มๆอย่างนี้แล้วก็มี ตรงกลางอันนี้ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะรู้ว่าผ่านการใช้งานมา พอสมควร <laughs> อันนี้อันนี้ซื้ออันนี้อยู่อยู่กับพี่มา สิบกว่าปีแล้วอ่าอันนี้สิบกว่าปีแล้วใช้คุ้มมากนะตอนที่ซื้อ แพงมากตอนนั้นก็ถือว่าแพงมากสำหรับนักดนตรีตัวน้อยๆคนหนึ่งนะตอนนั้นซื้อมา สามพันห้าร้อย บาท นะครับผมตอนนั้นก็แต่ว่าก็ใช้คุ้มนะอันนี้อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้วอ่าลักษณะจะเป็นอย่างนี้แหละเป็นถ้วยๆกลมๆอย่างนี้นะครับผมเขาจะมี ถ้าสำหรับพี่นะพี่จะมองว่ามันทำได้สามเสียงนะเสียงที่หนึ่งคือแบบนี้เลย อ่าเป็นอย่างนี้เป็นแบบตัวเขาเลยเสียงที่สองคือ ถอดอันนี้ออกนี่มันจะมีแกนกลางตรงนี้ออกนะครับผมถอดตรงนี้ออกได้อ่าถอดออกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละอ่าเดี๋ยวเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังดูนะครับจะเป็นอย่างนี้อันนี้อันที่สองและอันที่สามคือ ทำอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นเอฟเฟกต์อะที่เราว้าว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 อ่าที่เราได้ยินกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังดูนะว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ Bubble Mute นะครับอันนี้ยี่ห้อ Gerol นะครับ Gerol แต่ว่าเห็นไหมลอกหมดแล้วนะยี่ห้อลอกออกหมดแล้วนะครับผมเรามาฟังแบบที่หนึ่งนะครับผมแบบใส่ไปเฉยๆเลยนะ แบบที่สองนะครับผม จะ ถอดอันนี้ออกนะ แบบที่สามนะครับผมแบบแบบที่สามนะ ใส่อันนี้ด้วยแล้วก็ใช้มือด้วยนะวาวๆเอานะ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับผมที่ เล่นทรัมเป็ตกันหรือว่าน้องๆหนูๆนะครับที่เพิ่งจะเรียนทรัมเป็ตนะน้องๆนะเพิ่งจะเข้าวงโยนะเข้ามหนึ่งใหม่มาเล่นวงโยนะมาแนะนำตัวกันใน โซเชียลมีเดียของพี่คิวทรัมเป็ตก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามกันนะครับผมไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับช่อง KewTrumpet นะครับผม คิวทรัมเป็ตนะ K E W แล้วก็ Trumpet นะครับผมไงก็เจอกันได้ทุกๆช่องทางนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะ ทราบเรื่องอะไรนะถ้าเกิดแบบว่าพี่พอจะแนะนำได้ก็จะก็ยินดีนะครับยินดีที่จะแนะนำนะครับผมแล้วก็จะทำคลิปมาแนะนำต่อๆไปนะครับผมยังไงวันนี้ก็ บ๊ายบายครับเจอกัน อี พี หน้าเจอกันคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ KewTrumpet ครับผมสวัสดีครับ